ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ทำอะไร
อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ลุงศักดิ์ทำอะไร
MANA channel อ่าล้างรถครับล้างรถ
โอ้ ล้างรถ
เออช่วยช่วยแม่บ้านล้างรถช่วยแม่บ้านล้างรถ้
โอ
ผู้หญิง
ช่วยบ้านล้างรถเลย
เออช่วยแม่บ้านล้างรถ
อ๋อช่วยบ้านล้างรถ
อืมช่วยแม่บ้านล้างรถื
อ มทำความสะอาดเลย
ความสะอาดสวยงามทั่วสวยงามทุกคัน
อืม
ที่นี่ที่เดียว
เอาแล้วสาวๆจะเอาไหมสาวๆเนี่ย
อ่ามีมีแล้วคนนี้มีแล้วเนี่ย
ฮะ
มีคนนี้แล้วเนี่ย
มีคนไหนอ่ะ
นี่สาวๆเอาสาว
ไม่สาวไม่จะเอาอีกไหม
เอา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 
เอาสรุปแล้วมีเมียหรือไม่มีเนี่ย
เอาเมียเขามีก็เมียเมียเขาเขาก็อยู่ทางนู้นเขา
ฮะ
เมียเขาก็อยู่ส่วนของเขา
สรุป เอาสรุปแล้วจะเอาเอาอีกไหมเนี่ย
เอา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 อีก
เอาใช่ไหม
เอาเอา
อ๋อ
คนคนมันชอบอ่ะ
อืม
ทำไงได้
ผมมันชอบเลย
อ่าคนมันชอบ
อืม ไหวเปล่า
เอาไหวก็ต้องไหว
โอ้อย่าไปกินเยอะนะ
โอ้
บีบหัวใจนะ ตายคาอกนะ
มันไม่มีอะไรหรอกเอาไปนี่ละ
นะ
ฟอนตัวหน่อยน้องน้องไม่ฟอนตัว
เอ้าคันนี้ไม่อยู่พี่ดิ
เฮ้ยไม่ยกเกียร์
เอาสไลด์มาให้เดี๋ยวมันโยเกียร์
ยกเกียร์เด้
ขั้นเกียร์พัง
โอ้ยรถคันนั้นที่ไปซ่อมก็บอกไอ้ป้อนั่นบ่หื
เนี่ยมาเล่งเอาอยู่เนี่ยทั้งสีใส่กระจกสิบล้อทั้งสียกเกียร์
ฮะ
ฮะ
บ่มันคันที่เห็นไปซ่อมน้ำมันป้อว่าคันคันนี้บ่
ขั้นนี้มันเกียร์ไอ้เชียงกงเนี่ย
เจ๊
ใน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 รถตอนเนี่ยเกียร์เชียงกง
ผมไม่รู้เออเดี๋ยวลูกนี้บ่ใช่
เดี๋ยวลูกนี่ขึ้น
อ๋อ
ว่างว่างเบิกเงินเจซื้อเครื่องมือมาให้ยักสุดเนี่ย
โอ้ยอย่าเอาเลี้ยงเครื่องมือ
ของข่อยแจกหมดแล้ว
เอ้ยอย่าเอาเลี้ยงเครื่องมือ
ของข่อยเองถือว่ามีใส่แล้วข่อยของข่อยมาใส่เองแจกหมดเหรอ
โบเลี้ยงเครื่องมือไว้
ไม่ยังบ่มี
โอ้ช่องนี้เจ็บไปไหนวะเจ็บไปไหนวะเออสองสี่ดูเดียบพ่นพ่นรถพ่นรถก่อน นี่ช่างพ่นช่างพ่นนี่ช่างพ่นเยาวชนอ่าอ่าการพ่นแล้ว พ่นแล้วพ่นแล้ว